สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านในห้องซูมแล้วก็ Facebook Live ด้วยนะคะ ก็ลูกเกดเรียนรู้อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิวสินค้านะคะ ที่ตัวเองประทับใจด้วยค่ะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้มีไวรัสมาระบาดอีกแล้วนะคะ เกิดความกลัวแล้ว แล้วก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันนะคะ เพื่อที่จะได้ต่อต้านไวรัสนั้นนะคะ ก็ได้เห็นหลายๆข่าวเนาะที่พูดถึงเรื่องไวรัส ก็เลยอยากจะเอาสินค้าตัวเนี้ยมาพูดให้กับทุกคนได้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังมาก่อนหรือว่ายังไม่เคยได้ทดลองใช้นะคะ เพราะตัวนี้ตัวเกดเองก็คือมีไว้ติดบ้านหรือเป็นยาสามัญประจำบ้านได้เลยนะคะ เพราะช่วยให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นจากการที่สามารถต้านไวรัสได้นั่นเองค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักภูมิคุ้มกันของเราก่อนว่ามันคืออะไร ระบบภูมิคุ้มกันก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ เป็นภูมิคุ้มกันโดยกำเนิด ระบบภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะกับแบบจำเพาะนั่นเองค่ะ แบบไม่จำเพาะนะคะ เป็นภูมิคุ้มกันที่ติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิดละ แล้วก็มีกลไกการปกป้องแอนติเจนแบบไม่จำเพาะนะคะ เป็นภูมิคุ้มกันด่านแรกที่จะเจอกับสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้ามาสู่ตัวเราอ่ะ ก็อย่างเช่นผิวหนังนะคะ จะปกป้องสิ่งแปลกปลอมหลายๆอย่างเลยนะคะ ที่จะไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ แล้วระบบภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะก็คือภูมิคุ้มกันที่เกิดภายหลัง หากเชื้อฝ่าด่านแรกเข้าไปแล้ว ระบบภูมิคุ้มกันตัวนี้ก็จะมาต่อต้านนะคะ ก็จะมีจำพวกเม็ดเลือดขาวอะไรพวกนี้เนาะ จะจะมากำจัดสิ่งแปลกปลอมหรือสารภูมิแพ้ต่างๆค่ะ ที่เข้าไปสู่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะ แล้วภูมิคุ้มกันมาจากไหนบ้างนะคะ ภูมิคุ้มกันที่ผ่านทางทารกจากแม่สู่ลูกในครรภ์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น แอล จี จี ภูมิคุ้มกันเหล่านี้ก็จะค่อยๆลดลง แล้วก็หมดไปเมื่อทารกอายุได้หกเดือนนะคะ ทารกแรกเกิดอะค่ะ จึงมีภูมิคุ้มกันตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าแม่คนไหนที่คลอดลูกมาแบบธรรมชาตินั้นจะได้รับภูมิคุ้มกันตัวนี้ได้ดีกว่าคนที่ผ่าท้องคลอดนะคะและภูมิคุ้มกันที่ได้มาจากน้ำนมแม่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น แอล จี เอ นะคะ อ่า ซึ่งเป็นชื่อที่แตกต่างกัน ภูมิคุ้มกันที่ร่างกายสร้างขึ้นเอง เมื่อมีการติดเชื้อตามธรรมชาติ เช่น หัดเยอรมัน คางทูม อิสุกอิสัย ไวรัสตับอักเสบบี เป็นต้นค่ะ แล้วก็ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นจากได้รับวัคซีนนะคะ ก็เออมีภูมิคุ้มกันหลายอย่างเลยเนาะ อ่า มีที่มาค่ะ แล้วก็ความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะคะ ความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำให้เกิดโรคได้หลายรูปแบบเลย โรคภูมิต้านตัวเองและโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็หากระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ด้อยกว่าปกติเนี่ยก็จะเกิดเป็นภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องทำให้เกิดการติดเชื้อรุนแรงได้ง่ายกว่าปกติค่ะสำหรับมนุษย์นะคะ อาจเกิดภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องได้จากโรคพันธุกรรม เช่น ภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องหลายอย่างรวมกันแบบรุนแรง หรือโรคที่เกิดมาภายหลัง อย่างเช่นการติดเชื้อ เอช ไอ วี และเกิดเป็นโรคเอดส์นะคะ หรือการใช้ยากดภูมิคุ้มกันเป็นต้นนะคะ อ่ะแล้วก็เมื่อภูมิคุ้มกันของเราเริ่มลดลงเนี่ย เรามีอาการอะไรบ้างนะคะ มาดูว่าหกอาการเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเราหรือเปล่าเนาะ อันแรกเลยก็คือภาวะความเครียดเกิดขึ้นได้ง่าย อ่า นี่ก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยบกพร่องเห็นไหมคะ เป็นหวัดง่ายนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะหรือลำไส้ อ่า ได้ง่ายขึ้น ปวดท้องท้องอืดหรือท้องไม่ย่อยอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เมื่อเกิดแผลก็จะเป็นแผลที่หายช้า เป็นแผลที่เจ็บนานนะคะ แล้วก็หายช้าปิดสนิทช้ามากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีการอักเสบเกิดขึ้นบ่อยนะคะ ตามร่างกายของเราตามผิวหนังหรือตามอวัยวะต่างๆนะคะ รู้สึกเหนื่อยล้าบ่อย ไม่ว่าเราจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็คือเหนื่อยหอบหรือว่าแบบหายใจเร็วประมาณนี้เนาะหกอาการเหล่านี้เกิดขึ้นกับใครบ้างนะคะ เราก็จะสามารถสังเกตดูได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็วิธีดูแลตัวเองที่บ้านตามหลักของแพทย์แผนจีนนะคะ ภาวะภูมิคุ้มกันหรือภูมิต้านทานลดลงเนี่ย ซึ่งเกิดจากอาการที่ของปอดเนี่ยพร่อง จะมีอาการแสดงเช่นเหนื่อยง่าย พูดช้าเบาลงนะคะ พูดเสียงเบาลงหายใจสั้น เหงื่อออกง่าย ไม่ทนร้อนทนหนาว และกลัวลมนะคะ เป็นคนที่ขี้หนาว ใส่ถุงมือถุงเท้าตลอดเวลาประมาณนั้นเนาะ สาเหตุก็มักจากการที่ทำงานตรากตรำพักผ่อนน้อย มีอารมณ์เศร้าโศกนาน และก็โมโหง่าย จนทำให้ชี่ในปอดเนี่ยอ่อนแอ ค่ะ เขาก็เลยบอกว่าให้รับประทานยาสมุนไพรเนี่ยเพื่อปรับสมดุลนั่นเองนะคะ เพื่อฟื้นฟูชี่แล้วก็พื้นฐานสำคัญของร่างกายของเราค่ะ กลไกการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ก็อวัยวะและก็เนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันก็มีทอนซิล ต่อมน้ำเหลือง ไส้ติ่ง ไทมัส ไขกระดูก ม้าม แล้วก็หลอดน้ำเหลืองค่ะ แล้วก็สิ่งแปลกปลอมรอบตัวเราเนี่ย โหน่ากลัวมากเลยนะคะ จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยบกพร่องหรือตกลงได้ค่ะ ถ้าเราได้รับตัวพวกนี้เยอะกว่าที่เราสามารถกำจัดได้นะคะ จะมีพวกไวรัส เรนู ปรสิต แบคทีเรีย สารพิษ ยีสต์ แล้วก็รานะคะ ซึ่งหลายๆตัวเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็น แล้วก็เราได้รับโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ จากอาหารการกิน ฝุ่นละออง หรือว่าอากาศรอบตัวเราซึ่งเป็นอนุมูลอิสระ แล้วก็เข้ามาสู่ตัวเราได้ง่ายมากนะคะ ถ้าเราภูมิคุ้มกันตกหรือภูมิคุ้มกันที่บกพร่อง เราจะสามารถป่วยจากตัวพวกนี้ได้ง่ายมากเลยนะคะ อ่าแล้วก็การที่ต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะมีอวัยวะตัวไหนที่ช่วยเราได้บ้างอ่าก็คือขี้หูนะคะก็จะดักจับฝุ่นละอองค่ะผิวหนังก็ป้องกันการลุกลามของเชื้อโรคและก็สิ่งแปลกปลอมเหงื่อจากต่อมเหงื่อแล้วก็น้ำมันจากต่อมไขมันนะคะก็จะสามารถช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบางชนิดได้ค่ะและช่องคลอดก็จะมีภาวะเป็นกรดที่สามารถยับยั้งการเติบโตของเชื้อโรคได้ด้วยนะคะน้ำตามีเอนไซม์ไลโซไซม์นะคะที่สามารถย่อยผนังเซลล์ของแบคทีเรียได้ท่อลมมีการหลั่งเมือกเพื่อดักจับฝุ่นละอองหรือจุลินทรีย์ที่เข้ามาสู่ร่างกายของเรานะคะได้แล้วก็กระเพาะอาหารก็จะหลั่งกรดไฮโดรคลอริกนะคะที่ทำลายแบคทีเรียได้และกระเพาะปัสสาวะค่ะก็สามารถที่จะขับปัสสาวะพาจุลินทรีย์ออกไปกับท่อปัสสาวะของเรานะคะ อ่าเรามาถึงสามสมุนไพรที่จะช่วยปกป้องเราที่เราได้รับประทานเข้าไปแล้วจะช่วยให้ต่อมต่างๆและเนื้อเยื่อต่างๆทำงานได้ดีขึ้นนะคะเรามาดูกันค่ะ อ่าสามสมุนไพรเนี้ยก็จะช่วยในระบบภูมิคุ้มกันได้ดีมากเลยนะคะตัวแรกก็จะเป็นอะเชราเชอรี่ตัวที่สองเป็นขมิ้นชันนะคะตัวที่สามก็คือชะเอมเทศค่ะ อะเชราเชอรี่เนี่ยค่ะเป็นแหล่งที่ดีของวิตามินซีมากๆเลยนะคะอ่าเขาบอกว่าเป็นนางเอกหรือว่าพระเอกของวิตามินซีเลยในผลไม้ทุกชนิดที่มีเยอะมากมากที่สุดเลยนะคะจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของระบบภูมิคุ้มกันได้ดีสนับสนุนการทำงานของระบบทางเดินหายใจส่งเสริมการสร้างแอนติบอดีเพิ่มการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราค่ะแล้วก็ยังสนับสนุนการสังเคราะห์คอลลาเจนอีกด้วยนะคะ ตัวต่อไปขมิ้นชันนะคะตัวนี้ก็จะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดเลยอย่างเช่นวิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี วิตามิน อี ธาตุแคลเซียมธาตุฟอสฟอรัสธาตุเหล็กและเกลือแร่ต่างๆรวมไปถึงเส้นใยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนนะคะขมิ้นชันเนี่ยมีสรรพคุณทางยารักษาอาการของโรคต่างๆได้หลายชนิดเลยมีประวัติการนำมาใช้เป็นยารักษาโรคเนี่ยมากกว่า ห้าพัน ปีเลยนะคะแล้วก็ฤทธิ์ของยาตามภูมิปัญญาแพทย์แผนจีนนะคะเขาบอกว่ามีรสเผ็ดขมอุ่นเข้าเส้นลมปราณม้ามและกระตับได้ดีค่ะแล้วก็มีฤทธิ์สลายลิ่มเลือดกระตุ้นการไหลเวียนของชี่และทะลวงเส้นลมปราณแก้ปวดได้ด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูสรรพคุณนะคะของขมิ้นชันกันค่ะสามารถช่วยชะลอวัยได้ด้วยขมิ้นเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอวัยและก็ชะลอการเกิดริ้วรอยได้ด้วยนะคะลดอาการอักเสบและก็เพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายและก็ลดการอักเสบได้ดีเลยนะคะส่วนทางเดินหายใจก็จะช่วยรักษาระบบทางเดินหายใจที่มีอาการผิดปกติได้นะคะและยังแก้อาการวิงเวียนศีรษะอีกด้วย ในระบบทางเดินอาหารนะคะ น้ำมันหอมระเหยในขมิ้นเนี่ยมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการจุกเสียดแน่นท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยค่ะ ส่วนผิวหนังนะคะ ก็จะช่วยแก้ผดผื่นคันตามร่างกายนะคะ แล้วก็ยังรักษาโรคผิวหนังผดผื่นคัน สมานแผลในร่างกายให้หายเร็วขึ้นด้วย ช่วยรักษาแผลจากแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ ก็คนสมัยโบราณเวลาโดนตัวอะไรกัดเขาจะเด็ดขมิ้นแบบสดๆมาทาเลยนะคะ เกดเคยเห็นนะคะ ที่คนเฒ่าคนแก่บ้านเราเนาะ เขาเอามาทาไอ้ที่ตุ่มที่มีมดกัดยุงกัดหรือว่าตัวอะไรกัดอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยให้หายเร็วขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ยังต้านเชื้อราและก็แบคทีเรียนะคะ มีฤทธิ์ในการต่อต้านฆ่าเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคผิวหนัง และต่อต้านยีสต์ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราตกต่ำนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็นชะเอมเทศ เป็นสมุนไพรนะคะ ที่ใช้ชื่อจีนกลางว่ากันเฉาค่ะอ่าและชะเอมเทศเนี่ยมีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนค่ะ ชะเอมเทศเป็นสมุนไพรที่ได้รับการขนานนามจากประเทศจีนว่าเป็นยอดสมุนไพรที่ช่วยขจัดสารพิษได้ดีมากเลยนะคะ แล้วยังมีสรรพคุณทั้งลำต้นทั้งรากเลยค่ะ รากเนี่ยก็จะช่วยบำรุงร่างกายนะคะ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีด้วยค่ะ แล้วก็บรรเทาอาการอ่อนเพลียนะคะ อ่อนเพลียเรื้อรังหรืออาการปวดกล้ามเนื้อได้ด้วย แก้อาการอ่อนเพลียจากการตรากตรำทำงานหนักได้ด้วย แล้วก็มีฤทธิ์กล่อมประสาทให้สงบลงนะคะ ให้นอนหลับได้ดีนั่นเองค่ะ เปลือกต้นและก็ผลของเขาก็มีรสหวานช่วยเป็นยาบำรุงด้วยนะคะ ค่ะชะเอมเทศเนี่ยมีสารสำคัญนะคะ หลายตัวเลยทีเดียวนะคะ โดยสารเหล่านี้เนี่ยเป็นสารที่ให้ความหวานจึงถูกนำมาใช้เพื่อแต่งรสชาติของอาหาร ให้มีรสหวานนะคะ ในขนมลูกอม แล้วก็ปรุงเป็นยาสมุนไพรอีกด้วย ใช้แต่งกลิ่นรสยาให้หวานและก็ช่วยกลบรสยาที่ขมได้ด้วยค่ะ แล้วชะเอมเทศยังสามารถนำไปใช้เป็นไวท์เทนนิ่งจากธรรมชาติช่วยลดความเข้มข้นของเม็ดสีลดฝ้ากระบนใบหน้าได้ด้วย ช่วยทำให้ผิวเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ช่วยลดและต้านการอักเสบของผิวหนังได้ด้วยค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ข้อแรกก็คือส่วนผสมจากไฟโตนิวเทรียนต์สามชนิดที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ที่ผ่านการคัดเลือกอย่างระมัดระวังก็คือ อะเชราเชอรี่จากฟาร์มนิวทริไลท์ค่ะ แล้วก็สมุนไพรดั้งเดิมของทวีปเอเชีย ก็คือชะเอมเทศแล้วก็ขมิ้นนั่นเอง แล้วก็ยังผสมผสานสารสำคัญของตะวันตกและก็ตะวันออกตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาพภูมิคุ้มกันได้ดีค่ะ และเสริมด้วยแร่ธาตุสังกะสีที่ช่วยสนับสนุนการทำงานของภูมิคุ้มกันนะคะ ค่ะ ข้อที่สองก็สามพลังเสริมเพื่อการทำงานที่ดีขึ้นนะคะ เอ ไอ อาร์ เขาเรียกว่ามีฤทธิ์ต้านการอักเสบเพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็สนับสนุนการทำงานของระบบทางเดินหายใจนะคะ ข้อที่สามก็คือไม่มีน้ำตาลเลย ความหวานธรรมชาตินะคะ มาจากอิริทริทอลนะคะ และก็ สตีโวไซนะคะ ซึ่งเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์เนาะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพแล้วก็มีรสชาติดีค่ะ ไม่มีสารแต่งสี สารแต่งกลิ่น รสสังเคราะห์หรือสารกันเสียนะคะ ข้อที่สี่ เป็นรูปแบบซองที่พกพาง่าย แต่ละกล่องเนี่ยมี สามสิบ ซอง สะดวกทั้งการพกพาและก็แบ่งปันให้กับญาติพี่น้องของเราได้ง่ายมากเลยค่ะ สรุปข้อมูลของผลิตภัณฑ์วันนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประกอบด้วยขมิ้นชัน ชะเอมเทศ แล้วก็อาเชราเชอรี่ มีรสชาติอร่อยปราศจากน้ำตาล แล้วก็ดื่มง่าย เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเลย แต่ว่าสำหรับเด็กที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะ ความสะดวกในการรับประทานและก็พกพาเนี่ย หนึ่งซอง สามารถรับประทานได้หนึ่งครั้ง หรือวันละหนึ่งซองค่ะ ซึ่งผสมน้ำเปล่าหรือว่าน้ำเย็นทานก็ได้นะคะอ่า นี่เป็นข้อสรุปของสามสมุนไพรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะช่วยเสริมฤทธิ์ต้านการอักเสบ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็เสริมสุขภาพทางด้านระบบทางเดินหายใจได้ดีเลยค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้เลยค่ะ เพราะว่า Nutrilite ของเราเนี่ยเป็นแบรนด์ทางด้านวิตามินและก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารระดับโลกเพียงแบรนด์เดียวนะคะ ที่ปลูกและก็เก็บเกี่ยวด้วยกระบวนการระบบฟาร์มชีวภาพของตนเองที่ผ่านการรับรองค่ะ ว่าบริสุทธิ์ปลอดภัยและก็ได้ผลดีแน่นอนเลยนะคะอ่าเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ถึง เก้า ขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกพืชพันธุ์ การคัดเมล็ดพันธุ์ การเลือกฟาร์ม การเพาะปลูก การเก็บเกี่ยว การสกัด การผลิต การบรรจุ จนส่งมอบถึงมือเราทุกคนเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น คิว อาร์ Code ที่เราสามารถติดตาม Traceability หรือว่าตรวจสอบย้อนกลับผลิตภัณฑ์ของเราได้ทุกกระบวนการเลยนะคะ ก็วันนี้ฝากไว้เลยนะคะสำหรับคนที่กลัวสิ่งต่างๆ สิ่งแปลกปลอมนะคะ เรามีไว้ติดบ้านไว้ดีกว่าเลยนะคะ Herbal Mix ของเรารับรองว่าทำให้ภูมิต้านทานของเราดีขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนแนะนำเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยทานไปลองทานกันดูนะคะ แล้วก็ทำการตลาดได้ง่ายมากในยุคนี้เลยนะคะ ก็ขอจบการรีวิวผลิตภัณฑ์หรือเจาะลึกผลิตภัณฑ์ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ